สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะว่าเอใส่มาแกล้งอะไรกระเทยเด็กอีก อ่ามาดูกัน เอแกล้งอะไรเขาอีกอะลูก
แต่งหน้าศพก่อน ค่ะ ใครคะ
เอฟ ซี ค่ะขอพบ
เอาบอกบอกว่าประชุมอยู่ลูก
ประชุม
บอกเลยบอกว่าพี่เอ๋
แล้วเปิดเพลงกับเพลงดังๆสิ
ประชุมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบอกเขา
อ่ะแล้วผีอะไรลืมตาล่ะลาบ อ่ะพอพอเลิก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 
ผ้าเหลืองมาให้ลุงลุงจะเป็นพระเร็ว
อ่ะ อ่ะคมลูกอ่ะคมคมไปเลยอ่ะเผา
อับดุลเอ้ย
เอ้ย <laughs>
โกรธนะลูกสาว
เอาอะไรตอบได้
ได้
อับดุล อับดุล
เอ้ย
ลูกสาวจริงๆ
อับดุล
เอ้ย
อับดุลบอกเจ๊สิ
มารอบสองฝนตกไหม
ว่า
ก๊อฟเจี๊ยบไปไหน
ไปปารีส
ไปปารีสเหรอ
เย่
ไปไปทำอะไรปารีส
ไอ้
ฮะ
ไอ้
ใครหี งวดนี้โดนตำรวจจับไหมใครหี
ไม่
ไม่โดนเหรอ งานนี้ก๊อฟเจี๊ยบรวยไหม
เลย
เอาโอเคอับโดนลุกได้ลูกอ่ะโอเคเป๊ะอ่ะลุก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 
โอเค